ดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเขียนจำนวนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนก็ได้ทราบแล้วว่าการเขียนในรูป จำนวนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ จะต้องเขียนในรูปของ a คูณ10ยกกำลัง n นะคะ เมื่อ a เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1แต่น้อยกว่า10นะคะ นักเรียนทราบมาแล้ว ทีนี้เรามาดูนะคะ การหาผลลัพธ์ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์กัน ดูตัวอย่างที่1นะคะ3คูณ10ยกกำลังลบ6หารด้วย6คูณ10ยกกำลังลบ3นะคะ เรานำมาเขียนในรูปแบบง่ายๆก่อน เขียนเป็นเศษส่วนเราถึงจะ มองออกได้ง่ายนะคะ ทีนี้การหารเราจะนำจำนวนที่อยู่คูณกับ10ยกกำลังลบต่างๆเนี่ยมาหารกัน แล้วก็คูณอยู่กับ10ยกกำลังลบ6ส่วน10ยกกำลังลบ3นะคะ โอเค ก็คือการแบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่มนะคะ เพื่อที่จะทำการหารได้ง่าย ซึ่ง3ส่วน6ก็คือ1ส่วน2ทีนี้คูณ10ยกกำลังลบ6ส่วน10ยกกำลังลบ3เนี่ย ถ้ามันหารกันอยู่ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ออกมา ต่อไป เราแปลง1ส่วน2ให้เป็นทศนิยมก็จะได้เป็น 0.5 นะคะ คูณ10ยกกำลังลบ6ลบลบ3ก็คือลบ6บวก3ได้เท่ากับลบ3นะคะ เราได้มา 0.5 คูณ10ยกกำลังลบ3ซึ่ง 0.5 เนี่ยไม่ได้อยู่ในรูปของสัญกรณ์เพราะว่าค่าของ a ต้องเป็นยังไงคะ ค่าของ a ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1แต่น้อยกว่า10นะคะ ดังนั้นเราจะมาแปลง 0.5 ให้เป็น5นะคะ ซึ่งถ้าเราเลื่อนจุดไปฝั่งขวาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นคูณ10ยกกำลังลบ1นะคะ แล้วก็คูณกับ10ยกกำลังลบ3ทีนี้10ยกกำลังลบ1คูณกับ10ยกกำลังลบ3มันได้เท่ากับ10ยกกำลังลบ4ดังนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ5คูณ10ยกกำลังลบ4ค่ะ ข้อ2นะคะก็ทำลักษณะคล้ายกันค่ะ นำจำนวน ที่เป็น a นะคะมาหารกันนะคะ แล้วก็นำ10ยกกำลังลบ6หารกับ10ยกกำลัง6ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ออกมา 2.84 หาร4คูณกับ10ยกกำลังลบ6หาร10ยกกำลัง6ค่ะ 2.84 หาร4นะคะ นักเรียนก็นำไปหารกันค่ะ 7.1 นะคะ ได้ออกมาเป็น 0.71 หรือเปล่าคะ ได้ 0.71 นะคะ คูณอยู่กับ 10 ยกกำลังลบ6ลบ6ค่ะ ถ้ามันหารกันนะคะ ให้นำฐานเหมือนกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ดังนั้นคำตอบก็คือ 0.76 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่เนี่ย ลบ6ลบ6ก็จะเป็นลบ12นะคะ ทีนี้เราก็จะแปลง 0.71 ให้อยู่ในช่วงของ 1 แต่ว่าไม่ถึง 10 นะคะ a ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 ก็จะเป็น 7.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ1 แล้วก็คูณอยู่กับ 10 ยกกำลังลบ12 นะคะ ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น 7.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ13 ค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างข้อ 3 ตัวอย่างข้อ 3 มันเป็นทศนิยมนะคะ เราต้องแปลงทศนิยมให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะได้เป็น 7.2 คูณ 10 ยกกำลัง จุดมันไปด้านขวา 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ มา 11 จุด ดังนั้นก็จะกลายเป็น 7.2 คูณ 10 ยกกำลัง 11 นะคะ ขอโทษค่ะ นี่ หารอยู่กับ 9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ค่ะ ต่อมาเราก็ทำการหารกันค่ะ เอา 7.2 หาร 9 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 11 ลบกับลบ 3 ค่ะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 0.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 ค่ะ ทีนี้เราแปลง 0.8 ให้เป็น 8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 1 ก่อน แล้วก็มาคูณอยู่กับ 10 ยกกำลังลบ 8 นะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเป็น 8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 ค่ะ นำเลขชี้กำลังบวกกัน ข้อที่เหลือให้นักเรียนไปทำเองนะคะ มีอยู่ 3 หน้า โอเค มีอยู่ 2 หน้า ข้อนี้นะคะ ข้อ 6 ก็จะเป็นในรูปแบบของโจทย์ปัญหาละมาดูตัวอย่าง ถ้ามวลของออกซิเจน 1 โมเลกุลเนี่ยหนัก 7.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 17 กรัม จงหามวลของออกซิเจนนะคะ ที่มีปริมาณก็คือ 2.4 คูณ 10 ยกกำลัง 35 โมเลกุลว่ามันจะหนักกี่กรัม วิธีการทำก็นำมวลที่มันมี 1 โมเลกุลเนี่ยที่มันหนัก 7.6 มาคูณกับ 2.4 คูณ 10 ยกกำลัง 35 นะคะ ก็ทำการคูณกันแล้วก็แปลงให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ค่ะ ก็จะได้เป็นคำตอบนะคะ ต่อไปมาดู